ยิ้ม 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 ยิ้ม
อืม
ยิ้ม ยิ้มรับอรุณ ยิ้มรับความสดใส ยิ้มรับหัวใจที่ชื่นบาน สวัสดีนะครับ ทุกท่านยามเช้า
เป็นยายเพิ่งอีกแล้ว
ทำไมของหน้านี้หน้าบวมบวมเนาะเราสองคน อ่ะ ท่านก็กลับมา หนาว หนาวแบบเย็นอีกแล้ววะแต่ก็ยังพอรับได้เพราะว่าร่างกายเริ่มชินแล้วตอนนี้ คุณปุ้ยก็จะทำการ อุ่นข้าวนะครับนึ่งข้าวเนาะ
หนึ่ง
นึ่งข้าวนึ่งข้าว
แป๊บแป๊บ
อ่ะเดี๋ยวนะครับเราก็ ภารกิจ เช้าๆแหละนะครับทุกวันทุกวันนึ่งข้าว นั่งผิงไฟเล่นกันคุยกันโซเล่กัน นั่งมองทุ่งไร่ทุ่งนามองพระอาทิตย์มองต้นไม้มองนกมองหนูปูปลากาไก่ นะครับ จริงๆชีวิตมันก็แค่นี้แหละจริงๆนะครับมันก็ไม่ได้ว่า ต้องการอะไรที่ เยอะแยะมากมายเลยนะครับชีวิตเรานะ แต่ก็ต้องดิ้นรนสู้ทนกันต่อไปนะครับ โลกยังคงสดใสหัวใจยังคงชื่นบานเธอจ้าเธอยังทำงานเธอนึ่งข้าวใส่ข้าวอยู่ตรงฝาโอ่งเลย โอเคจัดไประวังหัวมุบลงโอ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาวันพักหยุดงานสักครั้งหนึ่งสักวันหนึ่งเนี่ยเคลียร์ ห้องให้เธอ ทำครัวดีกว่า
ไม่มี ไม่มีพื้นที่อาจารย์
เออ ดูแล้วมันจะกลายเป็นเกะกะไปซะแล้ว
ไม่มีพื้นที่ทำกินเลยมีห้องแต่ยังไม่มีพื้นที่
เออเดี๋ยวเอาอาศัยแบบว่า ช่วงที่มันไม่เร่งมากแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้งาน มันชนกันก็ทางนู้นก็เร่งทางนี้ก็เร่งไอ้คันเราจะ อันนี้ก็ เกรงใจทีมงานเกรงใจเพื่อนนะงานหนักเราก็ต้องอยู่ด้วยกันไปก่อน ช่วงไหนงานน้อยๆค่อยว่ากัน เรารักกัน อยู่ ด้วยกัน สองคน เพราะความจน จึงต้อง ดิ้นรนหางาน
ร้องเพลงใช่ไหม
เธอได้งานเด่น เป็นนักร้องในห้องอาหาร ส่วน ฉันได้งาน งานก่อสร้างกรรมการ
โอ้
<laughs> อยากร้องอยู่แต่ตลกลิขสิทธิ์ อ่าทุกท่านเดี๋ยวคุณปุ้ยนี่ก่อนเดี๋ยวเราหากาแฟดื่มแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันต่อโซเล่กันต่อนะภาษา เธอจะทำอะไรอีกไหมเตานี่จะได้เอาออก เอาออกเลยชิมิ นี่ อ่ะเช้าเช้านะ มีกับข้าวมาอุ่นไหมเอ่ย มีใช่ไหมโอเค หนาวเย็นนะตอนนี้ นกหนูปูปีก็ลองดีดี พุ่มไม้ตรงนี้ก็ดีมากเลย พุ่มไม้พยุงนะเนี่ย ไม้ดีด้วยสามต้นเนี่ย ต้นเนี่ยที่งอๆเนี่ยหนึ่งเนี่ยสองสามเนี่ยเป็นไม้พยุง ที่เรา พอปลูกไว้ ดูลายลายต้นเนี้ย เธอดูไม้ต้นเนี้ย ดูลายมันเธอดูมันเกี่ยวกันพันกัน
ไม่ เราทำ
เออแล้วเรา เราขัดไว้อะแล้วเราก็ปล่อยอะแล้วมันก็พันกันงามเลยเห็นไหมนี่ นี่นี่ครับ ไม้พยุงได้นี่ คนเล่นไม้เขาจะชอบนะแบบเนี้ย นี่คนเล่นไม้เขาชอบ แต่เรา ปลูกไว้เป็นอันนี้บ้านเป็นร่มเป็นสิริมงคลเป็น หลายอย่างนะปลูกไว้ในบ้านนี่หน้าบ้านทางเข้า โหคุณปุ้ยก็วางกระทะแล้วเตรียมทำเมนูเช้า ซึ่งเมนูนี้ก็เรียกว่า
คั่ว
ว้าวนึกว่าไข่คั่ว
อืม
สุดท้ายกลายเป็นคั่วไข่ โธ่อดกินเลยไข่คั่ว <laughs> ตอกไข่ทำไมต้องมองหน้า มันสื่อถึงอะไร
มัน มันอันเดียวกันปะล่ะ
<laughs> เธอจะทำเมนูคั่วไข่ใช่ไหม
อ่า
ก็ดีแล้วไม่ต้องทอดแล้วขอร้องกินแบบไม่มีน้ำมันหน่อย
มีอยู่ใส่อยู่
ใส่นิดนึงก็ยังดีไม่ใช่แบบเจียวแบบ
ใช่
อันนี้
เจียวมันมัน
มันก็ใครที่ชอบก็ขออภัยนะแต่ว่า รู้สึกแบบว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วอะ มันกินอะไรพวก เลี่ยนๆแล้วอะเธอไม่ใช่อะ อะฮือ ให้ปุ้ยทำกับข้าวนะฮะ นี่ก็ตอกไข่ดิบสดๆเช้าหนึ่งวันละสี่ห้าฟองเอาแบบเมนูเด็ดๆเร็วๆไวๆ ไม่ต้อง
มันเยอะเพราะว่าเราหลายคนไงพอเอาออกมามันก็น้อยๆนึง
ลีลาลีลา อืม
ใช่ไหมล่ะ
กินคนละคำสองคำ อย่า มีใส่พริกด้วย โอ้อย่าอย่าหั่นเล็กหลายถ้าหั่นเล็กอ่ะมันจะโดนทุกชิ้นทำให้รู้สึกว่าคำไหนก็โดนมัน
ก็จะงั้นไงค่ะมันได้รสชาติเผ็ด
ไม่ใช่คนไม่กินเผ็ดจะได้เลือก จะได้กินคำใหญ่ๆแล้วแต่เธอเถอะจ้ะเธอจะทำอะไรก็ทำนะจ๊ะเมนูนี้เช้านี้ดูพริกเก็บเขียวสดสวยระวังนิ้วนะจ๊ะเอาไว้ก่อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งเอาออกนะอ่ะทำอะไรต่อหลังจากนี้อืมตั้งกระทะ
ค่ะค่ะ
ทะทะนะครับแล้วก็หลังจากนั้นตีไข่
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันใส่เยอะไหม
ไม่เยอะ
อ่าเดี๋ยวดูนะฮะเราก็ถามไปเรื่อยนะครับ
เชียว
สัญลักษณ์ไม่ไหวแล้วอืม
นะนะคะ
นะเดี๋ยวเธอทำเลยเธอคั่วแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วปรุงอ่ะ
อ่า
เอาเหรอไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเหรอใส่ที่หลังเหรอ
ใช่
เอาละเดี๋ยวรอก่อนนะฮะใส่ไปดูใส่ไปใส่ไปโอ้สวยอ่ะสวยเนาะสวยเลยเนี่ยอือหืออือหือเราจะโชว์การทำอาหารที่แปลกๆให้ทุกท่านได้รับชม <laughs> นะก็เป็นเมนูที่คุณปุ้ยคิดขึ้นมานี่อย่างกับไข่ออมเล็ตเลยเคยกินไหมไข่ออมเล็ตอ่ะนี่แหละเขาเรียกว่าออมเล็ตไข่เจียวไข่เจียวต่างประเทศเขาจะใส่แค่เนยแล้วก็โคเลโคเลแบบเนี้ยแล้วก็กินคู่กับพวกขนมปังพวกอะไรพวกนั้นอะออมเล็ตนี่ใช่เลยนะเนี่ย ไอ้ยา นี่คิดได้ไงนี่ เฮ้ยเหมือนออมเล็ตเลยนะ เออน่ากินดีอ่ะ น่ากินดีน่ากินดีเธอ น่ากินดีจังเลย โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะทำแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตามด้วยผงนัวว้าย ว้าว ใส่สองอย่างเลยเหรอ
ใช่
ว้าวทั้งผงนัวทั้งรสดี อ่ะจัดไป นะพี่บัวมาแล้วเตรียมเอาเอาใส่พริก แล้วก็จบแล้ว
จบ
กินข้าวไหมลูกพี่ไปโรงเรียนไหม อ่า อ่าดูแม่ทำกับข้าวแป๊บหนึ่ง อู้น่ากินน่ากิน พอละมันเริ่มไหม้แล้วเธอเอาเอาแบบไม่ไหม้นะไม่ใช่ไม่ไหม้นะ
มันไม่ได้ไหม้เลย
เออน่ากินอ่ะเธอน่ากินยอมรับอันนี้
เพราะหอมกรอบ
แห้งๆแบบเนี้ยโอเคอยู่ไม่ชอบแบบมันๆอ่ะมันยังไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ยจำจำอันนี้ยอมรับจำ ใช้จานไหม
นะใช่เลย
อ่า
เอาวางเลย
เฮ้ย ให้ได้กินพริก โอ้ย เออ พริก
เป็นไง สุดยอด
ฉุน ขออภัย
สุดยอด
โอเค
โอเค
โอ้
สองอย่างไม่ต้องอะไรมาก
นี่แหละเช้าๆแค่นี้พอไม่ต้องเยอะจริงพูดจริง
นัว
นี่ครับไข่ออมเล็ตคุณปุ้ย อืม ได้อยู่
อ่ะเป็นไงชิมเลย
เออ ผ่านผ่านผ่านใส่กุเลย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 แล้วซิมเบิ้งอ่ะเยี่ยมยกมือเยี่ยมนะ เมนูนี้คุณปุ้ยให้ห้าดาวส่วนผมไม่มีดาวเพราะผมฟรีดาวแอะแห่ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับพี่บูสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว